รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย แว่นท็อปเจริญ ดี แท็ก Super สี่ จี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
ยิ่งถก
กนกซักนะครับในค่ำคืนนี้นะฮะนี่เริ่มเรายังอยู่ในบรรยากาศของอะไรฮะความชื่นมื่นเย็นชุ่มฉ่ำนะครับแม้ว่าอากาศจะร้อนในวันสงกรานต์ก็ตามก็ส่งความเห็นกันเข้ามาได้ร่วมถกร่วมซักกันนะครับกับรายการของเราก็ส่งมาที่เบอร์ เอส เอ็ม เอส เหมือนเดิม
จ้ะ
สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับเราก็มีเสื้อยิ่งถกกนกซักมอบให้นะฮะนี่ใกล้แล้วที่เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อของเรานะอาจารย์นะ
ใช่อยากจะบอกกับคุณผู้ชมว่ารีบๆมาเอาไปเก็บไว้เป็นคอลเลกชัน
ใช่
เพราะรอบแรกสีเขียวใช่ไหม
ครับ
รอบที่สองสีน้ำทะเล
อ่า
เห็นได้ข่าวว่าเขาจะเปลี่ยนใหม่สีสวยมาก
เหรอฮะเราจะคุยกันวันนี้เรื่องของการรีดภาษีอาจารย์ฮะนี่
ค่ะ รีด ใช้ภาษาน่าเกลียดจังเลยรีดภาษีมันเป็นทางรบนะครับคำหมายของคุณ
ต้องจะเก็บจะเก็บ
อ่าเราคุยกันถึงเรื่องรายละเอียดของการเก็บภาษี
อ่า
อ่านี่เป็นภาษาสวยทำงานสื่อมวลชนได้ไงรีดภาษีกำลังว่ารัฐบาลละสิ
เอามามามาเอาเอาใหม่เราจะคุยกันวันนี้เบรก
ไม่ต้องเอาใหม่เลยเมื่อกี้คุณพูด
<laughs> เบรกแรกวันนี้เราจะคุยเรื่องการจัดเก็บภาษีเพิ่มนะ
รีดภาษีนั่นแหละเอาว่าไป
<laughs> คือตอนนี้ทาง ภาครัฐก็มีข่าวแว่วมาจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเขาเตรียมที่จะให้ไปดูเรื่องของระบบบริหารจัดการการเงินการคลังด้านสุขภาพนะฮะก็จะ
ก็ก็เพิ่งทำไปนี่นาบุหรี่ก็เพิ่งขึ้นราคาก็โอเคแล้วยังจะอะไรอีก
ใช่ใช่ ตอนนี้ก็จะไปจัดเก็บภาษีเพิ่มเกี่ยวกับภาษีน้ำหวาน
แปลว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่ของมึนเมาไม่ใช่ของควบคุม
ใช่นี่เป็นของใหม่ไงอาจารย์พวกชาเขียวพวกกาแฟกระป๋องพวกน้ำผลไม้กระป๋องอะไรก็ตามแต่ที่
อ่าเนี่ยพูดถูกเมื่อกี้พูดถูกแล้วใช้คำว่ารีดภาษีเนี่ยพูดถูกแล้วเนี่ยถ้าจะเก็บอีพวกเนี่ยถูกเลยเหตุผลคือ
<laughs> เหตุผลก็คือว่าดูแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ฉะนั้นก็ต้องพร้อมเสีย
แต่ไม่ใช่เห็นเขาขายดีก็เลยอยากได้เงินจากเขาเหรอ
อุ้ยทำไมอาจารย์พูดอย่างนั้นนะ
เธอก็คิดอย่างนั้นฉันรู้
แหม ไม่ใช่ผมไม่ได้คิดแต่นี่เขาบอกมานะว่าทางท่านปลัดกระทรวงการคลังคุณสมชัยสัจพงศ์บอกว่ามีการศึกษามาพอสมควรแล้วและมีการหารือกระทรวงการคลังกับกระทรวงสาธารณสุขมีการหารือกันมาตลอดเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมจากน้ำตาลสูงเพราะว่าน้ำตาลมันเป็นโทษต่อร่างกายอาจารย์
อะน้ำตาลอย่างเดียวเหรอเป็นโทษต่อร่างกายไขมันก็เป็น
อ่า
เด็กหน่อยก็มีกฎหมายตามมาอีกเก็บภาษีไก่ทอดเก็บภาษีแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย
อ่ะ อาจารย์ไม่น่าไปพูดชี้
โรตีก็ทอดไม่ได้ปาตั้งโกก็เสียภาษีโอ้ยกูตายดีกว่ากูไม่อยู่แล้ว
<laughs> ไม่น่าไปพูดชี้ช่องเลยเขาไม่คิดเลยคิดเลย
อ้าว อ้าวก็มันเป็นอย่างนี้
โธ่
มันเป็นเหตุเป็นผลเพียงพอหรือเปล่าล่ะ
ไม่ไม่ รอบนี้เอาแค่นี้ก่อนนะฮะเขาดูมาหลายอย่างแล้วการเก็บภาษีบาปอาจารย์เก็บภาษีบาปก็คงจะทราบนะฮะพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรพวกเนี้ยพวกบุหรี่ใช่ไหมครับ
อันนั้นน่ะควรเก็บค่ะเดียนเห็นแล้วเก็บให้หนักเลยค่ะ
อ่า ภาษีเพื่อสิ่งแวดล้อมภาษีเพื่อดูแลสังคมแล้วก็มาถึงภาษีประเภทสินค้าบางชนิดที่เป็นพิษกับสุขภาพ
คุณแน่ใจเหรอคะคุณเก็บภาษีเมื่อสินค้ามันแพงขึ้นมันก็ไปตกหนักที่คนกินแล้วเขาจะลดปริมาณการกินจริงเหรอคะ
อืม
เรียนคิดว่าน่าจะมาส่งเสริมให้คนเนี่ยมีความรู้มากขึ้นว่าการดื่มน้ำที่มีน้ำตาลสูงนั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพเรียนไม่คิดเลยนะคะว่าจะต้องมีการเสียภาษีเรื่องน้ำหวานเนี่ยนะคะเรียนใจหายแวบเลยเรียนกลัวว่าต้องเสียภาษีน้ำมันพืชซีอิ๊วน้ำปลาของบ้านเรียนเรียนจะโดนหมดไหมคะ
อาจารย์ก็เห็นบางทีน้ำหวานบางยี่ห้อเห็นไหมเขามีชิงโชคเห็นไหมคือคือถ้ารัฐไม่ทำอะไรเลยนะโอ้โหนี่ก็ชิงโชคเออเอาส่งฝาส่งอะไรหลอกล่อผู้บริโภค
ก็ขอโทษ ก็ขอโทษ ก็ขอโทษตั้งแต่ต้นเหตุตรวจสูตรเขาหรือเปล่ามันมีแค่น้ำกับอีชา flavor กลิ่นหอมหน่อยๆก็อนุญาตให้ขายได้ตั้งสิบกว่าบาทแล้วเก็บภาษีเสร็จแล้วตกลงมันก็ขึ้นราคาค่าน้ำใครซวยคนกินอย่างฉันเซ่
ใช่ นี่อาจารย์วันหนึ่งถามจริงกินน้ำหวานเยอะไหมเนี่ย
ฉันกินเยอะเซ่
<laughs> ว่าแล้วดูเดือดร้อนมากเลยนะฮะ
แล้วฉันยังต้องไหว้ไหว้ไหว้ศาลพระภูมิอีกน้ำเขียวน้ำแดงอีกกุมารบ้านเลี้ยนอีกเลี้ยนเยอะมากเลยอ่ะวัด
อ๋อนี่ออกตัวออกตัวแทนเทพแทนกุมาร
วิวเลี้ยนวันหนึ่งเป็นโหลเลยน้ำเขียวน้ำแดงไหว้หลายที่นะคะ
รัฐก็เป็นห่วงผู้บริโภคนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะกุมารของเดียนไม่ต้องเป็นเบาหวานและไม่เสียสุขภาพหรอกค่ะเดียนไหว้เขาประจำถ้าขึ้นราคามาเดียนเดือดร้อน
อาจารย์อย่าเอาเทพมาอ้างได้ไหมเออ
ก็ได้ไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะอ่ะสมมติว่าสมมตินะฮะว่าเอ่อถ้ารัฐเขาจะขึ้นเนี่ย ถ้ามาตรการนี้ผ่านเนี่ยนะอาจารย์จะลดไหมจะลดการบริโภคน้ำหวานลงไหม
เดียนก็ไม่ได้กินทุกวันอยู่แล้วแต่เดียนก็จะกิน
ก็จะยอมเสียเพิ่ม
ก็ก็ต้องเสียเพิ่มทำไงได้ล่ะมันต้องกิน
เพราะว่า เพราะมันติดใช่ไหม
เต็ดแซ่เดียนคิดว่านะคะบอกให้เขาลดปริมาณความหวานลงสักครึ่งหนึ่งพวกเราก็น่าจะปลอดภัยแต่ถ้ามาไล่เก็บภาษีน้ำหวานเนี่ยเดียนกลัวว่าเขาจะผลักมาใส่ผู้บริโภคแล้วพอถึงเวลาขึ้นมาจริงๆพอต้นทุนเขาสูงขึ้นเขาจะเอาอะไรต่อมีอะไรมาใส่ให้พวกเรากินแล้วเราก็ไม่รู้อีก
อื
เดียนกลัวค่ะเดี๋ยวเขาก็ไปลดต้นทุนการผลิตพวกเราก็จะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าคะ
ม อ่า อ่าก็ไม่รู้นะฮะท่านผู้ชมฮะ
ก็ต่อไปนี้ก่อนที่จะให้อะไรออกมาขายยี่ห้อใหม่ๆก็ตรวจสอบสูตรกันให้ดีๆสิคะว่ามันสมควรกับราคาหรือเปล่า
อ่า
แค่น้ำต้มกับน้ำตาลใส่สีใส่กลิ่นหน่อยเดียวคุณก็ปล่อยก็ขายได้ตั้งสิบกว่าบาทเสร็จแล้วก็มานั่งมองตาปิบๆ
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยยังอยู่เรื่องอาหารการกินช่วงหน้าเป็นเรื่องอาหารบ้างนะฮะเมนูที่จะช่วยส่งเสริมประเทศของเรามีเมนูหลากหลายอย่างให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ด้วย
เราเสียภาษีไหม
นะครับ ไม่ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้วจบแล้วภาษีจบแล้วฮะเราพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับพอแล้ว
อ๋อ จบค่ะ แล้วนี่ฉันจะไหว้เจ้ายังไงอะน้ำเขียวน้ำแดง
กศนเชิญชวนชาวไทยร่วมบริจาคหนังสือและสื่อส่งเสริมการอ่านให้แก่ห้องสมุดประชาชนและบ้านหนังสือชุมชนทั่วประเทศในโครงการบรรณสัญจร สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บริจาคหนังสือได้ตั้งแต่วันนี้ที่จุดรับบริจาคทั่วประเทศใกล้บ้าน สนับสนุนการบริจาคหนังสือสู่ชุมชนโดยกศน.
จะเสิร์ฟต้มยำบนเครื่องบินยังไงคะประเดี๋ยวพอเครื่องบินตกหลุมอากาศ <laughs> เรียก โอ้ my god โอ้เปียกขึ้นฝับวับทำไงคะเดี๋ยวต้องแก้ผ้าไปยืนรอซักบนเครื่องไหมคะ